ว มาโชว์ตัวหน่อย สวัสดีครับ น้องหมูตัวนี้ชื่อน้องบัวแก้วครับวันนี้บัวแก้วจะมาคิดเลขให้เราชมกันครับ รอก่อนลูกรอก่อน อ่ะบัวแก้วเติมพลังลูก บัวแก้วพร้อมนะลูกโจทย์แรกนะครับ1บวก2ได้เท่าไหร่บัวแก้วเอ้ย1บวก2นะลูกได้เท่าไหร่ป่ะเฉลยให้ดูหน่อยแล้ว1บวก2ไปลูกป่ะ一加二等于多少บัวแก้ว一加二等于多少ไปลูกป่ะ โอเคต้องเดี๋ยวปรบมือหน่อยครับ อ่ะโจทย์ต่อไปโจทย์ลบเลือกเลขให้หน่อยเอา6อ่ะลบเลขอะไรดีเลือกให้หน่อย ลบ4นะโอเค บัวแก้ว6ลบ4เหลือเท่าไหร่六减四等于多少六减四等于多少6ลบ4ลูกไปเฉลยด้วยนะ六减四โอเคต้องเสียงปรบมือหน่อยครับโจทย์ต่อไปโจทย์คูณโจทย์คูณโจทย์อ่ะช่วยหน่อยเลือกเลขให้หน่อยเอา2คูณ2หรือ2คูณ3โอเค <laughs> ขอบคุณค่ะ บัวแก้ว2คูณ3ลูกได้เท่าไหร่二乘三等于多少2คูณ3นะลูก二乘三等于多少ไปเฉลยหน่อยแล้ว2คูณ3ฉี่ก่อนเอาฉี่ก่อนโอเค โอ้โห แค่เนี้ยโอเคไม่เยอะกำลังดีลูก <laughs> อ่ะป่ะ2คูณ3ลูก二乘三หมดยัง โอเคเราจะปรบมือหน่อยครับ โจทย์หาร เอา6หารเลข2หรือเลข3ดีลูก3โอเคค่ะลูกขอบคุณค่ะกว่าแก้โจทย์สุดท้ายนะลูก6หาร3ได้เท่าไหร่6หาร3六除以三等于多少？六除以三等于多少？ 6หาร3ลูกเอาลูกไป六除三ไปเร็ว六除三ตัวมาตัวเหลือจ้าตัวเหลือจ้าตัวเหลือจ้า บ๊ายบาย เดี๋ยวชมรายการต่อไปนะครับหมูข้ามไปก่อนนะครับรอสักครู่ครับผม โทษนะครับ ลูก ฮัลโหล โอ้โห <laughs> มาแล้วมาแล้วใจเย็นลูกใจเย็น อ่ะมามีโอกาส2ลูกแล้วกระบังเอ้ยเอาเข้าโกลลูก โก้
ดูดูดูหมูเตะบอลหมูเตะบอลดูหมูเตะบอล เห็นไหมหมูเตะบอล
เอาเข้านะลูก ไปเลย let's go ฮึบ ฮึบไปเลยครับไปเลยครับตรงไปแล้ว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 เข้าหรือเปล่าเข้าหรือเปล่า เข้าไปแล้ว อ่ะไปลูกที่2ต่อเลย
หมูดูหมู
อ่ะมาลุ้นกันครับลูกนี้จะเข้าหรือเปล่า อ่ะไปลูกไปลูกเอาให้เข้าโกลเลยนะ อ่ะไปลูกไปลูกที่2ลูกสุดท้ายแล้วฮึบฮึบได้ไหมได้ไหมมาแห่มันไม่ติดอ่ะ อ่ะขอเติมหน่อยขอเติมหน่อย <laughs> เออโดนหมูหลอกก็ดิ <laughs> เออขยันเติมซะด้วย อ่ะมาเอาให้เข้าลูกเอ้ย อ่ะเฮ้ยมันไม่เอาอีกแล้วอ่ะ โอ้โหตายแล้วหมดมือเอาให้หมดมืออ่ะ กำไว้เท่าไหร่เอาออกมาให้หมด <laughs> หมดแล้วหมดแล้วโอเคอ่ะโอเค ไม่มีแล้วลูก <laughs> หมูหลอกแล้ว อ่ะไปแล้วไปเลยดิ one two three
ถือให้หน่อย
เอาเร็วกระมังเร็วมาเล่นตัวอยู่นี่
ถือกล้องให้หน่อย
หลอกกินทั้งวันงี้
มอสมันดิ้นมันถ่ายไม่ได้
อ่ะไปลูกไป ปึ๊บโอเคครับไปนะครับไปแล้วครับหมดมือจริงๆเข้าหรือเปล่าเข้าหรือเปล่าเข้าหรือเปล่า เข้าแล้วเดี๋ยวปรบมือหน่อยครับกูจ้ากูจ้า เชียร์ โอ้เอาหมดมือเลยป่ะเอามาเดี๋ยวเก็บไว้ให้มาเร็ว อ่ะไปข้ามตะกร้าสุดท้ายแล้วลูกขอบคุณครับ
มันไม่อยู่แล้วเนี่ย
อ่ะลองดูข้ามตะกร้าบ้างลูก สลับกัน
เอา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 จับให้หมูกินเอา เอา จับให้หมูกินเด้
อ่ะไปครับไปลูกเดี๋ยวได้ชมหมูวิ่งแข่งกันครับ
จับให้หมูกินเด้ จับให้หมูกินเลย
ขอบคุณครับ
กัดถือให้แม่ดิ เอาถือกล้อง ถือ เวลาหมูเดินก็ หันไปตามหมู
เดินไปลูกไปเดินไปเออแค่นั้นแหละลูกเออ 看猪赛跑。
要看猪赛跑。
ขอบคุณมากครับพี่เดี๋ยวน้องมาหานะครับขอบคุณครับ
刚算数那只比较厉害。
กลับไม่ได้
比较厉害吧？这会来要钱，这会来要钱。
ขอบคุณอาจารย์นะไปนำคนทางขวา อ่ะเดี๋ยวดูหมูวิ่งแข่งกันต่อจ้า
ไปเข้าบ้านไป
อ่ะมาลูกมา one two three go ไปเลย ไปแล้วครับที่เขาที่เรามาทำมาเลย เข้าเส้นชัยนะครับ
<laughs> ตบมือใหญ่เลย
อ่ะชินชูชินชูทีที่สองครับต่อเนื่องเลย สอง มาลงมา一二三加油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 ！来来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 ，เข้ามา คนไทยคนไทยกันเลย โอเคครับสองรายการหมูขี้เล่นและหมูแขกก็จบลงเพียงเท่านี้ขอบคุณลูกค้าทุกท่านครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ